หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งงานครัวคุณต๋อยอุดรธานี รวมร้านดังกว่า หกสิบ ร้านทั่วประเทศมารวมไว้ที่นี่
สั่งได้เลยนะคะ
อะไรเด็ดคะเอากล่องหนึ่ง
อะไรเด็ดกล่องหนึ่งแม่ค้าค่ะกล่องละยี่สิบเก้าแต่ถ้าซื้อสี่กล่องหนึ่งร้อยครั้งแรกกับอุดรก๋วยเตี๋ยวแห้งกระเทยและเจ๊แมนลองมาชิมดูอร่อยพูดเสียงดังๆไม่อร่อยเงียบไว้ค่ะ
โอ้แซ่บเป็ดกีตาร์ก็มา
เอียงอ้าเป็ดย่างครับเป็ดย่างสไตล์ฮ่องกงแล้วก็มีเป็ดกีตาร์นะครับ
เป็ดกีตาร์เป็นเป็ดย่างหนังกรอบห่ออยู่ข้างในแม่วันนาหอยจ้อปูไส้ทะลักเจ้าดังปูแน่นมาก
เนื้อ โคตรแซ่บ
ปีนี้พิเศษเป็นปีแรกนะที่มีห่อหมกปูมาด้วย
อร่อยนะ
นี่เลยอีโต้บินหมูกรอบเบคอนขาหมูแฮมเยอรมันน้ำจิ้มสองแบบโคกหมูกรอบเบคอนก็กินกับหมูกรอบนี่อร่อยจริงทุกคนข้าวโพดแบบไม่ใส่น้ำตาล
ทั้งหมู ราด มี มา บ้าน ชาจากไหมข้าวโพด
ขนมจีบกุ้งเบตงแท้จากวรรัตน์ซาลาเปาเบตงกุ้งทะเลสดเป็นตัวๆเลยค่ะ
อร่อยทุกคน
นี่ครับลุยๆอย่างนี้เลยนะครับ มาครับพี่น้องมา
ที่ต้องมาโดนอีกตัวหนึ่งนะกุ้ยช่ายมหานครบางไส้แน่นบะจ่างเขาก็มีแปดแดดเดียวอาหารทะเลพื้นบ้านทะเลปานบุรีบางกอกลาซัญญามาทุกหน้าเลยทุกคนสดใหม่ชีสโคตรยืด
แป้ง ร้าน ตรงจาก อบสด ชี อืมอร่อยมากกินร้านไหนก็โคตรแซ่บ
ของดีเมืองอุดรก็มานะคะ
ขนมปังไร้แป้งไร้น้ำตาล
เนื้อนุ่มมากๆไร้มันทุกไม้คุณต๋อยจะพูดว่าถ้าไม่กินหมูแต้มมังกรทองร้านนี้ถือว่าผิด
นุ่มมาก
ไม่อร่อยจริงมาเอาเงินเฮียคืน
อร่อยจริง
ของกินก็มาเยอะมากเลยนะทุกคนดีมากเลยนะเซ็นทรัลอุดรมีบัตรคูปองเงินสดห้าสิบใช้ในงานครัวคุณต๋อยแค่ช็อปในมูจิครบแปดร้อยภายในห้างเซ็นทรัลครบพันก็รับไปเลยสองร้อยคนแรกเท่านั้นเด้อปีนี้ร้านใหม่ร้านดังก็มากันเยอะเลยนะทุกคน
แล้ว เนี่ย มา แค่ หรือ ห้า ปี
มาเที่ยวงานนี้มาทานของอร่อยตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สี่พฤษภาคมอย่าพลาดนะหนึ่งปีมีครั้งเดียว
ที่งานครัวคุณต๋อย
บอกเลยท้องแตกแน่นอน
ฝ่าวไป